อายฮ้อนมันขึ้น เห็นบ่ครับ เห็นควันๆบ่ ควันๆนี่จากอายฮ้อนมันขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราหยิบไข่กันได้เลย นี่คือไข่ที่เราต้มไว้นะครับ นี่ ยกขึ้นมาเลย เป็นไข่ไก่กับไข่นกกระทานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าหลังจากที่ต้มไปแล้ว ผลลัพธ์มันเป็นแบบใดกัน ยกมือยกมือหน่อยแม่ยกมือหน่อย เป็นยังไงวันนี้แม่มาบ่อน้ำร้อนร้อนไหม
ร้อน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 
ป้าเป็นไงบ้างมาบ่อน้ำร้อน
เออ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ร้อนเลยเหมือนกัน
เนี่ยมีความสุขไหมมีความสุขไหม
อ๋อ ป้าแช่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ฮ้อน
สบาย
ไม่ฮ้อนหลาย
ไม่ปวดขาเลย
อ๋อ กิวแช่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ร้อนกำลังดี
แม่แช่แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่เมื่อกี้เดินมาปวดขาแช่แล้วไม่ปวดขาเลย
โอ้โห ยาพิเศษอีกแล้ว
ใช่โอ้ยอย่าไปฆ่าแมงฆ่าแมงเชเลย โอ้ยบินไปแล้ว
อันนี้เป็นไข่ต้มเราจะไปต้มที่บ่อน้ำร้อนเด้บัดนี้
อันนี้จ่ายตังค์ ให้เขาก่อนนะ 20
จักบาทครับ ห่อละจักบาทครับ
เขาเป็นคนใต้ไม่ใช่เป็นคนอีสาน
ฟังถ่ายวิดีโอไว้หน่อย เราได้ไข่ไปแล้ว
ใช่ แต่ว่าซอสหมดเดี๋ยวเราไปหาอีกที่หนึ่ง
ไข่นี้ก็จะไปที่บ่อน้ำร้อน ได้ไข่มาเรียบร้อย อ่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้ยมีไข่ทองคำด้วย อันนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนอยู่ที่เบตง
ถ่ายดีไหม
ตั้งใจจะเอาไข่มา แช่น้ำ เอาไข่มาต้มบ่อน้ำร้อนนะครับ
เมื่อก่อนเขาให้ต้มแค่7 นาที ตอนนี้ตั้ง15 นาทีแล้วอะ
แปลว่ามันนานขึ้นใช่ไหม
แสดงว่าความ
นี่นะครับ มองนี่ก็จะเป็น บ่อน้ำพุร้อนที่เพิ่นเจาะลงไปแล้วก็เฮ็ดแนวขอบไว้เอาแนวบ่เห็น
แล้วเขาก็จะมี
นี่นะครับ
เอาลงไปแล้วนะ
นี่นะครับ
15 นาทีนะคะ
เฮาก็จุ่มลงไปแบบนี้นะครับ จุ่มแบบนี้แล้วก็ ตะขอเกี่ยวไว้ นะครับ
ฮะ
รอไป15 นาที เอ้า พ่อบอกว่าตรงนู้นร้อนกว่า ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปก่อน ไปก่อน เรามาเจอเพื่อนด้วย มาเที่ยวบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยอะค่ะบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อยู่ อ๋อ บ้านอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เหมือนพ่อ เกิดทางนี้
ไม่ได้อันนี้เลยอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ไปแวะซื้อไข่ของไอโอเลย
อ๋อ
มันไม่มีที่จอด
นี่บ่อต้มไข่
อย่าไปคิดมากนะไหนไหนเอาสะดวก
ป้ามาบ่อยไหมตรงนี้
ไม่ค่อยมา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเกิดทางนี้ เวลานอนก็รู้แล้วเป็นยังไงทิศไหนทิศได้
อ๋อ
มันอยู่ที่อื่นไม่อยากจะมาอะไร
อ๋อ
เออ
ดูซิว่าร้อนไหม
นั่น
ตรงนี้เขาเปิดให้เที่ยวนานแล้วยังครับ
โอ้นานแล้ว
หมายถึงว่าที่แบบให้คนเข้ามาที่เป็นโควิดอะไรเงี้ยนานแล้วใช่ไหม
นานแล้วเมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนอันนี้มันร้อนกว่านี้เนาะ
เออ
อืมเขาปรับปรุงตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ที่สีแดงนี่เขาเพิ่งสร้างเสร็จอะค่ะ
อ๋ออุ้ยสวยด้วยนะเป็นเหมือนเมืองจีนขึ้นไปอีกเลย
เมื่อก่อนมันร้อนกว่านี้เยอะเลยนะ
ปีนี้เพิ่งสร้าง
ยัง 15
ดูความการลุ้นของพ่อ
เขาบอกว่า15 นาที
วันนี้พ่อมาจะได้มากินไข่ต้มบ่อน้ำพุร้อนแล้ว นี่ นะครับ
เมื่อก่อนร้อนกว่านี้
เราก็เอาไข่
ไม่ต้องถามป้าเราลองเลยนี่
ลงไปแล้วก็จะรอประมาณจัก 15 นาที
เฮ้ย ลองดูเลย
ไข่ที่สุกอุ้ยร้อนร้อนร้อน
เวอร์จัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนอยู่ดิ
เห็นไหม
ร้อนอยู่ดิเธอ
เหรอไม่เหมือนข้างในนั้นหรอ
อืมอืม อืม ร้อนอยู่ดิร้อนอยู่ดิ
อุ้ย
เห็นไหม
ทำไมมันร้อนกว่าข้างนอกนั่นอีกอะ
นี่เป็นพื้นที่
ไป
บ่อน้ำพุร้อนนะครับ
ลงไปตกลงไปเคยตายคนหนึ่ง
เขาก็จะเห็นว่ามันก็สอนความกว้างค่ะเฮาถ้าเอามือไปจับเนี่ยก็จะ
ตายเลยเหรอ
ซ้ำน้ำอุ่นอะ
ไม่
ซ้ำน้ำอุ่นที่แบบว่า
รู้เรื่อง แม่จะไปไหน
ซ้ำเครื่องทำน้ำอุ่นที่เปิดแล้วมันใส่แบบเปิดสุดอะประมาณเปิดสุดอะครับ ที่บ่อน้ำพุร้อนเพิ่นก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับนี่
เนี่ยเขามาทำเขาเอามาเป็นยา
ปรับปรุงตรงรอบๆเนี่ยให้เป็นทางเดินสีฟ้าๆไอ้สี
เนี่ย ถ้าแม่เนี่ย แช่ขาเนี่ย
แดงๆนะครับ
มันจะดีขึ้น
เราไปแช่ไหมล่ะ
ใครจะทุบมันมาหรอก
ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำให้เล่นพร้อมนะครับ
มันมีมาตั้งไหนอ่ะ
มีสระน้ำให้เล่นน้ำ
ผมมีเบอร์หวยมันมาเบอร์มันไม่มาหรอก
ถ้า คนที่มาเล่นน้ำกับกลางวันนี่ก็สามารถที่จะมาเล่นน้ำตรงบริเวณโซนนี้ได้ ป้าซีอิ๊วมันหมดแล้วนะ
บอกแล้วไม่ต้องซีอิ๊ว
อ๋อ สดๆแล้วนะ
ไม่กินเค็ม
หุยดูดิ แม่พยายามไปหาซีอิ๊วมาจนได้เธอ
นู่นอยู่ตรงข้ามเอง ดีนะช่วยเขาซื้อไข่นะห้องน้ำก็สะอาดเขาเป็นคน ร้านค้านี่เป็นคนร้านค้าไข่นี่เป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำ
อ๋อคนดูแลเองหมดเลยเหรอแม่
มันสะอาดเนาะ
แม่นี่คือไปเช็คอินทุกร้านห้องน้ำจริง
โอ้สะอาดมากเลยถามว่า
ๆยกมือยกมือหน่อยแม่ยกมือหน่อยเป็นยังไงวันนี้แม่มาบ่อน้ำร้อนร้อนไหม
ร้อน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 
ป้าเป็นไงบ้างมาบ่อน้ำร้อน
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ร้อนเลยเหมือนกัน
เนี่ยมีความสุขไหมมีความสุขไหม
อ๋อ
อัดวิดีโออยู่
มีความสุขไหมมีความสุขไหมมีความสุขไหม
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะอันนี้คือท่าอะไรอ่ะป้า
นี่เรากำลังรอระหว่างรอไข่ลวก
ป้าลองท่าทำท่า mini heart สิทำท่า mini heart ทำยังไงทำอย่างเงี้ย
ทำแบบนี้ไปเมื่อกี้อะที่ทำอะ
อ๋อแม่ทำสิทำได้ไหมอ๋อวัยรุ่นนะเนี่ย นะเดี๋ยวเราก็
บายบายเขาแล้ว
รอไข่สุก
เออ
เราก็รอไข่สุกแป๊บหนึ่งอยู่ที่บ่อน้ำร้อนนี่นอกจากจะมีโซนที่เฮาต้มไข่ได้แล้วก็จะมีโซนหนึ่งที่เป็นโซน เป็นโซนสระน้ำเอาไว้แช่ขาเล่น นะครับอันนี้เป็นโซนอยู่ข้างกัน เพิ่นก็จะเปล่งน้ำจากตรงนี้มานี่เห็นนะครับเนี่ยเปล่งน้ำจากตรงนี้มา มันก็เป็นโซนที่เราสามารถ มา แช่ขาสบายๆแช่น้ำอุ่นน่ะ เอาขาแช่น้ำอุ่น
นิ่งๆ
นี่
ดูสักพักมันไม่ร้อน
อันนี้เขามาก่อนเราแล้ว
ขยายมันร้อนใช่ไหม
เออขยับมันถึงมันสบาย
แช่ได้เลยใช่ไหมแม่
ได้เลย
โอ้ย
เอารองเท้ามานั่งเลย
โอ้ย โอ้ยร้อนไม่ไหว
<laughs> เลยอันเลย ป้าบอกอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันไม่ร้อนดูเด็ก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  ดูเด็ก
มันยังไงคะเมื่อกี้เอาขาหย่อนลงไป
มันร้อนหลาย มันห่อนหลาย
แม่ก็ว่าจะไม่ใส่ลงไปแหละทนได้ทนได้ทน้ได้เขาทนได้
โอ ยไม่ไหวร้อน โอ้ย
ป้าบอกอยู่นิ่งๆ
เอาแช่ลงไปเลย
ป้าบอกอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันไม่ร้อน
ป้าไม่ร้อนเหรอ
อยู่นิ่งๆมันไม่ร้อน
นิ่งๆไงไม่ใช่
ร้อนไหม
ยังอยู่นิ่งๆไม่ร้อน
นิ่งๆอย่าเขย่า
อันอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ร้อน
เออ
สติสติ
โอ้ยไม่ไหว
นี่ก็แย่กันเห็นไหม
ไหนมาเนี่ย
ทางนู้นร้อนกว่าอีกใช่ไหม เออทางนู้นมันร้อนมันออกมาจากนู่นในน้ำ
นี่น่ะ นี่น่ะ
นี่นะครับ
มันมีไข่
ดูเด็กดูเด็กดิ
เฉยๆมันตกมันซัด
เด็กไม่ผิวอ่อนกว่าเราเหรอ
อ๋อ
<laughs>
สบายดีไหมแม่
สบายดีค่ะ
แม่บอก
กิ้วลงนิดเดียวเองอ่ะกิ้วต้องขยับอีกสิ
ไม่ร้อนเลย เอาตรงหัวเข่าเลย
ร้อน
โอ้มันก็ฮ้อนเติบอยู่เด้นี่เห็นว่ากะได
<laughs>
มันก็ฮ้อนหลายอยู่เด้
อยู่เฉยๆไม่ร้อนป้าบอกอยู่เฉยๆ
ไหนแม่มา เอานั่งถ่ายรูป
ค่ำๆมาคนก็มาหลายขึ้น
ออกแล้วนะ
นะครับมีคนเดินทางมาหลายขึ้น
ค่อยๆขึ้นช่วย
วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยเป็นวันอังคาร
ถ้าวันหยุดเนี่ยคนจะมีคนเยอะ
เพราะมันวันหยุดคนก็เลยมาบ่ค่อยหลายแต่ว่าก็ ค่ำๆมาก็มีคนมาเล่นนะครับ มาแช่ขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีสถานที่อาบน้ำด้วยนะ
ไม่สกปรก
นี่ ให้ดูตรงนี้มันมีสถานที่อาบน้ำเห็นไหมครับ
แต่ว่ามันร้อน
เด้อ
มีสถานที่อาบน้ำด้วยป้าแช่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ฮ้อน
สบาย
มันฮ้อนหลาย
ไม่ปวดขาเลย
อ๋อ กิ้วแช่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ร้อนกำลังดี
แม่แช่แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่เมื่อกี้เดินมาปวดขาแช่แล้วไม่ปวดขาเลย
โอ้โหยาพิเศษอีกแล้ว
ใช่โอ้ยอย่าไปฆ่าแมงฆ่าแมงเชโล โอ้ยบินไปแล้ว
เมื่อกี้นะครับผ่านไปประมาณจัก20 นาทีก็กลัวนี่แหละครับ22 23 นาทีนี่แหละกะ เดินมาเอาไข่ได้บัดนี่ ไข่ที่ต้มไว้นั่นแหละครับเดินมาเบิ่งว่ามันสุกบ่แต่ว่ามันก็สุกอะล่ะประมาณ15 นาทีมันก็สุกอะล่ะ มาเอาไข่ที่เฮาแช่ไว้กำลังดีเลยนะครับนี่ บ่อต้มไข่ อันนี้นะครับคือไข่ที่เฮาแช่ไว้สังเกตเห็นทุกคนสังเกตเห็นบ่ พุ่นนะมันเดือดเห็นบ่ นะครับมันเดือด ให้เบิ่ง อายฮ้อนมันขึ้น เห็นบ่ครับเห็นควันบ่ ควันนี่จากอายฮ้อนมันขึ้น นะครับเดี๋ยวเฮาหยิบไข่กันได้เลย นี่คือไข่ที่เฮาต้มไว้นะครับ นี่ ยกขึ้นมาเลย เป็นไข่ไก่กับไข่นกกระทานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าหลังจากที่ต้มไปแล้ว ผลลัพธ์มันเป็นแบบใดกัน อันนี้คือไข่ที่เรา เอาขึ้นมาจากบ่อน้ำร้อนเมื่อกี้นะครับ
ไข่นกกระทา อันนี้สุกแน่นอน
นี่อันนี้คือไข่น้อย หรือว่าไข่นกกระทา
อันนี้สุก ข้างในน่าจะกำลัง
ใช่ใช่ นี่ดู ไข่ลูกใหญ่มันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ
สุกไหมสุกไหม ไข่รู้เล็กสุกใช่ไหม ไหนบอกว่าไข่เล็กสตตะลอนมันเยอะ
คอเลสเตอรอล
อันนี้คือไข่ ลูกใหญ่นะครับ
มันเหมือนออนเซ็นเลยค่ะ
โอ้มันยังเป็นประตูเลย
ประมาณ20นาทีที่เฮาต้มมาเมื่อกี้
มันยังไม่สุก
เบิ่ง20นาที20กว่านาทีด้วยเด้
เพียงจะมาแจ้งตัวทางหญิงในเจ้านี้
นะ
จะกระจี้ไหมในชายหญิงเต็มเลย
เกิดจากไข่ต้ม บ่อน้ำร้อน
ที่บ้านมีบ่อน้ำร้อนไหม
ไม่มีแม่
นะเชียงใหม่มีเนาะ
เหรอ
เชียงใหม่มี
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไง
มันใส่ปากทีเดียวไม่ได้มันร้อนอยู่
อันเธอกินยัง
โอ้ ดูดิกิ้วป้าทำสวยมากเลย
นี่ กินอย่างนี้
ป้าใส่ซอสไหม
ไม่ใส่
บอใส่ซอสเลยครับ <laughs> ครั้งเดียวเลยเหรอ อือหือ
บ้ายอปะเนี่ย เอาแต่ไหนชิม
แซ่บอีหลี ไข่ต้มจากบ่อน้ำร้อน เป็นลักษณะออนเซ็นเลยดูนะครับให้ทุกคนดู
เรารอที่รถนะ
ได้ครับ
5 โมงแล้วนะ
ตรงต่อเวลา
นี่โอ้
มันอะไร
เวลาเราปอกเปลือกมันก็จะนั่นออก ให้ทุกคนดู
มันหวาน
มีความหวานมากดูสิ
อันนี้25 นาทีเนาะ
ประมาณ25นาที จากบ่อน้ำร้อนที่เบตงเด้อ
เมื่อก่อนนี่7 นาทีเดี๋ยวนี้มันอุณหภูมิมันก็
จากบ่อน้ำร้อนที่เบตงนะครับ
ถ้าซดทีเดียวจะอร่อยมาก
เหมือนไก่ลวกเลยเนาะ
อืม <laughs> เป็นไงคะ
มันก็ร้อนๆอ่ะแต่มันมีความแบบ มันหอมไข่อ่ะ
มันนุ่ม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 
กลิ่นมันละมุนกว่ากับการต้มด้วยแก๊สหรือว่าธรรมชาติมันเป็นต้มจากธรรมชาติเนาะไม่ได้ต้มจากแก๊สเนาะมันก็จะกลิ่นละมุนกว่า
ใช่
นุ่มๆ
มันจะออกกลิ่นธรรมชาติ
ลูกเล็กก็มีนะ
นี่ลูกเล็ก
แม่แซ่บบ่
ใช่
<laughs> ดูเหมือนเปรี้ยว
ดูเหมือนเปรี้ยวเลย
ลูกเล็กมันจะสุกมากเพราะว่าเราต้มพร้อมกัน
เขาไม่สุกมากถึงไข่มันแห้งแข็งนะ มันก็เป็นมะตูมมะตูมนะ
ปิดได้เลยค่ะ